มาดูกันว่า เครื่องรางเกี่ยวกับพญานาคที่เขาทำพิธีด้วย หรือว่าไม่มีพิธีเป็นแนวเครื่องประดับหรือว่าเครื่องราง มีอะไรบ้างตอนนี้ ก็ มีกำไลพญานาคก็จะประมาณเป็นตัวแบบนี้ค่ะ เป็นรูปตัวเลยก็มีหลายสี จี้ที่เป็นพญานาคลอยองค์ ก็จะเล็กๆแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าแก้วพญานาคเป็น หินใต้น้ำ เป็นหินจริงๆนะเป็นหิน ก็แล้วก็เป็นลักษณะที่เป็นจี้ลูกแก้ว ก็จะเป็นแล้วแต่ดีไซน์ของแต่ละที่ที่เขาจะทำออกมาว่า แบบไหนอันนี้ชัดกว่าเนอะ เป็นลูกแก้วธรรมดาแบบนี้ก็มี แล้วก็แหวนก็จะมีแบบนี้ แบบนี้ก็จะเป็นตัวแล้วก็ สามารถปรับไซส์ได้นะเพราะว่า ตรงนี้ไม่ได้ล็อกมันจะเลื่อนได้ ใส่มาแล้วก็เท่ดี อันนี้มีพิธีนะทำพิธีที่คำชะโนด ดวงตาก็จะเป็นเพชรพญานาคสีแดง อันนี้เป็นเนื้อเงิน เป็นเนื้อเงิน ก็ปรับขนาดได้เหมือนกันอันนี้มีพิธี เข้าพิธีแล้วประมาณนี้ หรือว่าอันที่มีลูกแก้ว บางคนเนี่ยจะชอบที่มีลูกแก้วด้วยเขาบอกว่าพญานาคต้องมีลูกแก้วด้วยก็ แบบนี้ก็มีค่ะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่มีพิธี แล้วแต่ชอบ หรือจะเป็นแหวนนาคบาศ แล้วก็แหวนพญานาค อันเล็ก แล้วก็มีเป็น รอยองค์เขาเรียกรอยองค์พญานาคปู่ศรีสุโธ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ ทำจี้ออกมาที่เป็นแบบสวยงามค่ะล้อมเพชร เพราะว่าจริงๆแล้วสไตล์พญานาคเนี่ย จะคู่กับดวงแก้วคู่กับอะไรที่มันใสๆ เพราะว่าพญานาคเขาจะมีแก้วสารพัดนึกประจำกายเขานะ ก็แบบนี้ อย่างว่าอย่างนี้ อันนี้จะยังไม่มีพิธีเพราะว่า จะเป็นร้านจิวเวลรี่ออกแบบออกมานะคะ อันนี้คือร้านจิวเวอรี่ออกแบบออกมา ถ้ามีพิธีแล้วก็ตอนนี้รอปลุกเสกรอพิธี รอฤกษ์ก็จะประมาณ เดือนหน้าค่ะ เริ่มได้ของกัน